ปกติแล้วเวลาที่เราเห็นรถพยาบาลที่เป็นรถ ambulance รถกู้ชีพกู้ภัยเขาเปิดสัญญาณไซเรนเขาพยายามจะแบบขอทางเนี่ย
ครับ อา
คือเราต้องหลบถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราไม่หลบเนี่ยนะคะใครที่อยากจะจ่ายค่าปรับห้าร้อยหรือใครอยากจะโดนตั้งข้อหาเจตนาฆ่าให้ทำแบบนี้ที่ชลบุรีค่ะ
อืม
ตรงขึ้นมอเตอร์เวย์ไปเลยได้ไหมครับ ถูกต้องเป็นในเส้นทางมอเตอร์เวย์เลยให้เข้าด่านไปเลยเลย ปิดใช่ไหมครับ
ลองสังเกตเยอะๆนะคะคุณผู้ชมสังเกตดูนะว่าบนถนนเส้นนี้มันมีรถคันอื่นๆอีกไหม
เออ ครับ
ในเลนอื่นที่เขาหรือถ้าเขาจะอ้างว่าหลบไม่ได้
อืม
เปิดเพลงเสียงดังไม่ได้ยินนู่นนี่นั่นดูสิคะถนน
โอ้มันโล่งเลยเนาะ
โล่งเลยนะ คุณอามันโล่งนะ
คือ คือรถกู้ชีพกู้ภัยเนี่ย ก็จะต้องมีเรื่องของสัญญาณไซเรนใช่ไหมอา
ถูกค่ะ
มี มีไฟวับวาบด้วย มีเสียงด้วย
ถูกแล้ว
คือทุกอย่างมัน มันต้องสังเกตได้อะ
ไม่ใช่แค่เสียงไซเรนด้วยนะเสียงประกาศด้วยนะคะว่าขอให้หลบทางให้หน่อย
เออ อ๋อ ครับ
ปรากฏรถกระบะคันนี้ก็ยังไม่หลบให้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของรถพยาบาลเลยค่ะเขากำลังจะรีบไปช่วยคนเจ็บมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็นกระบะชนมอเตอร์ไซค์ได้รับแจ้งว่ามีคนเจ็บสาหัสนะคะบริเวณถนนสุขประยูรช่วงหน้าวัดบ้านงิ้วค่ะที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีระหว่างทางที่เขากำลังจะไปที่จุดเกิดเหตุโตโยต้าวีโก้คันนี้วิ่งแช่ขวาอยู่แล้วก็ไม่ยอมหลบทางให้รถพยาบาลพยายามทำทุกอย่างสัญญาณไฟสัญญาณเสียงแม้แต่การพูดออกไมค์ประกาศไปเลยว่าขอทางหน่อยมีคนเจ็บครับหลบให้หน่อย
อืม
ปรากฏว่ารถคันนี้ก็ไม่หลบจนในท้ายที่สุดรถพยาบาลเองต้องเบี่ยงออกซ้ายนะคะเพื่อแซงไป
โอ้โฮ อืม อืม
โลกออนไลน์เขาก็เลยมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะค่ะถึงพฤติกรรมของคนขับกระบะคันนี้ที่ไม่ยอมหลบให้รถพยาบาลบางคนบอกว่ารถที่ไม่ยอมหลบให้เนี่ยนะมีความผิดตามกฎหมายคือตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พานทองนะคะพื้นที่รับผิดชอบเนี่ยเขาเรียกเตรียมเรียกแล้วนะกระบะคันนี้มารับทราบข้อหานะคะอย่างที่บอกว่าคือถ้าแบบต่ำๆเนี่ยก็คือปรับห้าร้อยที่ไม่หลบให้แต่ถ้าหากว่าในปลายทางในท้ายที่สุดคนบาดเจ็บอะเขามีการบาดเจ็บหรือเขาถึงกับเสียชีวิตเนี่ยเขาจะต้องดูพฤติการของรถคันนี้ด้วยว่าเจตนาหรือไม่เจตนาอย่างไร
อืม ครับ อืม ครับ
มันอาจจะมีข้อหาตามมาว่าประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเจตนาประมาทให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ชีวิตมันหนักนะคะไม่เบานะ
อืม ครับ อืม
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย